ทุกคน อันนี้โรงแรมที่พี่นีมา นอนเนาะ โรงแรมนี้ อันนี้พี่นีจะพาทุกคนไป ดู ในเมืองเนาะ อันนี้ร้านอาหารที่พี่นีมาทานเมื่อคืนนี้ <laughs> ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ที่นักท่องเที่ยวเขามา พักนะคะ มีโรงแรมร้านอาหารเยอะแต่นี้เดือนนี้ก็ ปิดแล้วนะคะทุกคน ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมืองเนาะ ที่ ติดภูเขาเนาะ ที่คนเขามาพักเนาะ เล่นสกีกันนะคะทุกคน ก็จะเป็นร้านอาหารโรงแรมนะคะทุกคน ร้านขายของเล่นนะคะ <laughs> ทุกคนนี่รถไปรษณีย์ รถไปรษณีย์ ก็เป็นเมือง เล็กๆนะคะทุกคนเนาะ สูงเท่าไหร่เดี๋ยวพี่นีจะ บอกตอนท้ายนะว่าชื่ออะไร <laughs> ถามก็ก่อน ถามสิบรอบแล้วนะคะทุกคนว่า ชื่อเมืองอะไรเนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงเช้าเราก็ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน อากาศก็จะเย็นๆเนาะ แต่ก็จะมีแดดสำหรับเดือน Oktober รถแท็กซี่ เดี๋ยว ต่อไป อันนี้พี่นีพาชมเมืองนี้ก่อนเนาะ ที่บนภูเขา แต่ก็จะเงียบๆเนาะนักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยมีนะ ร้านอาหารก็จะไม่เปิดทุกร้านนะคะสำหรับเดือนนี้เนาะ อันนี้จะ มีอีกทีก็จะเป็นหน้าสกีเนาะ คนก็จะน้อยลงเนาะ ทุกคน ก็ สวยนะคะ สวยมากนะ ติดภูเขาเนาะ แต่มาตรงนี้เราจะต้องเตรียมเสื้อผ้านะคะทุกคน <laughs> วิวบรรยากาศทิวทัศน์สวยงามมากนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะทุกคน โบสถ์ของเมืองนี้เนาะ ท้องฟ้าวันนี้ก็เริ่ม เดี๋ยวเราจะดูว่าแจ่มไหมคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้าหรือว่าอะไร เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะทุกคน ก็ดีนะคะทุกคน คือเรามีเดนเน่เนาะ เปิดนะคะทุกคน เวลาเราจะซื้อของถูกๆเนาะ ไปกินบนเขานะคะทุกคน น้ำนี่เย็นมากนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ซื้อน้ำกินเนาะ เราก็จะเอาขวดมาลองตรงนี้เนาะ น้ำเย็นนะคะ น้ำใสสะอาดนะคะทุกคนก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะทุกคน สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ คือโบสถ์นะคะทุกคน คือการจัดสวนนะคะ <coughs> เออ อากาศมันเย็นๆเนาะ <coughs> พี่นีก็ร้อนหนาวก็เริ่ม เริ่มหอบเริ่มเหนื่อยเนาะ การท่องเที่ยวนี่เราก็จะต้องยอมเนาะ ทั้งหนาวทั้งร้อนเพราะเรามาบนเขานะคะทุกคนเข้าใจทำเนาะ <laughs> เป็นเหมือนเกียนนะคะทุกคน ก๊อกน้ำเนาะ <laughs> ก็เข้าใจตกแต่งดิ โอ้ย ขอโทษทีนะคะทุกคนค่ะ เราเดินต่อไปเรื่อยๆก็จะสวยมากนะทุกคนนะ ส่วนใหญ่คนเขาจะมาพักเดินภูเขาเนาะ แล้วก็มาเล่นสกีกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ จะเป็นที่พัก โรงแรมนะคะทุกคน สวยงามมากเลยเนาะ ก็จะเป็น อีกหนึ่งภูเขาเนาะ เดี๋ยวพี่นีจะบอกว่าเมืองอะไรต้องเขียนเอาไว้เนาะ เพราะพี่นี แยกกันกับปาเล่นะคะทุกคน ให้แก ไป เพราะว่า แกไม่อยากเดินตาม ถ้าแกเดินตามแล้ว เออ แกไม่อยากเข้ากล้องเนาะ สวยงามมากๆเลยนะทุกคน โอ้โห อันนี้ไม้สำหรับ ทำความร้อนนะคะทุกคน ทางนี้ก็จะ พูดภาษาเยอรมันเนาะ แล้วก็ เขียนภาษาเยอรมัน บางคนเขาก็จะพูดภาษา ฝรั่งเศสด้วยนะคะทุกคน เรายิ่งเดินต่อไปก็จะยิ่งสวยนะคะทุกคนค่ะ แต่ตอนนี้พี่นีก็จะหยุดเดินนะ เพราะว่าพี่นีจะไม่รู้ว่าเราจะขึ้นกระเช้าหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะกลับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารโรงแรมนะคะ ก็จะยาวไปเลยนะคะทุกคนค่ะ ยาวไปนะ เป็นถนนยาวไปเนาะ ก็เป็นเมืองเล็กๆน่าอยู่เนาะนัก สถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งเมืองนะคะ ติดภูเขานะคะทุกคน
Ja, das ist eben so gemacht.
ฝรั่ง ฝรั่งเขาบอกสวัสดีครับ สีข้าวเนาะคิดหรือโม่แป้งเนาะ ที่โม่แป้งทำขนมปัง สมัยก่อนเนาะ ทุกคน คิดนะ ที่โม่แป้งเนาะ <laughs> แดดมันส่องเนาะ ทุกคน เราจะไปขี่ เอ่อกระเช้า ขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน เพราะว่า ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมง เราจะต้องรีบไปนะคะทุกคน เราจะต้องรีบไปขึ้นเนาะ เพราะว่า เขาจะปิด เที่ยงครึ่ง บ่ายโมงนะกระเช้าจะปิด ขึ้นไม่ได้นะคะทุกคนเราอยู่เมือง Grächen นะคะ ก็สำหรับมาถีบจักรยาน มาเดินนะคะ นี่โรงแรม ที่พี่นี มานอนเนาะ เดี๋ยว ตอนใกล้ พี่นีมานอนสองคืนก็จะนอนอีกคืนเนาะ เดี๋ยวตอนกลับพี่นีก็จะ ถ่ายห้องเนาะนี่พี่นีนอนห้อง ชั้นสามเนาะ ที่เปิดหน้าต่าง ไปค่ะทุกคน ดูหน้าพี่นีนะ เราจะไปขึ้นกระเช้ากันนะคะ ไปดูข้างบนเนาะแล้ววันนี้พี่นีก็ถ้ามีเวลาก็จะไปเออ หลายๆที่เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเวลาจะทำยังไงเนาะเพราะว่าพี่นีไปไหนเร็วๆไม่ได้เนาะเราจะขึ้นกระเช้าไปข้างบนเนาะ แล้วก็ ตอนกลับมาพี่นีก็ นอนคืนนี้อีกคืนก็คิดว่าจะไป อาบซาวน่าเนาะ <laughs> ไปอบหน่อยนะคะเพราะว่าตอนเย็นๆมันจะ มันจะหนาวเนาะ สวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ณีด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ขอกำลังใจจากทุกๆคนนะคะ เราขึ้นไปบนกระเช้ากันนะคะ ทุกคนค่ะ